เห็นไหมตัวตัวอันปังเห็นปะ
โอ้
เออนี่ เดี๋ยวเราไปให้น้องๆกินกันนะคะโอ้ดูนะ
อืมเจ้ามาม่าอร่อยมาก
อร่อยเหรอ อร่อยไหม
อร่อยกว่ามาม่าทั่วไปอีก
อือหือ
แม่ มาม่ายาช็อต
พอสอันนี้เดี๋ยวพอสจะกินมาม่าอะไรลูก
บะหมี่อันปัง
บะหมี่อันปังไหนโชว์เพื่อนๆดูหน่อยสิ นี่อันนี้โอ้กับหัวกับหางอะกับหัวกับหางละไหนดูสิ นี่ อันนี้เป็นมาม่าสำหรับเด็กเลยนะ ไม่มีผงชูรสด้วย เดี๋ยวแม่จะลองให้พี่พอสกิน โอเคปะ
ปกติพอจะกินแบบมีผงชูรส
อ๋อ <laughs> ปกติพอสกินแบบมีผงชูรสใช่ไหม อ๋อ แต่อันนี้ไม่มีผงชูรสใช่ปะอ่ะเดี๋ยวลองแกะออกจากซองดูดิ อ่าไหน แกะแล้วไหนพี่พอสลองดูซิว่าข้างในเป็นแบบไหน
นี่เป็นอย่างนี้
ไหนชูชูให้เพื่อนๆดูหน่อยลูก
นี่
อ๋อ นี่นี่น่ารักเลยเนี่ย มีดูดิมีอันปังด้วยเห็นไหม
ใช่
อ๋อ
มันต้องต้มก่อน
อ่า ต้องต้มก่อนใช่ไหมอ่าแล้วมีอะไรอีกไหมเนี่ยอุ้ยไม่เห็นมีอะไรเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ เครื่องปรุงใช่ไหม
ใช้เครื่องปรุงเนี่ย
แล้วจะมีแบบเป็นหน้าอันปังด้วยใช่ป่ะพอส
ใช้หน้าบะหมี่สามอันเนี่ย
อ่า เดี๋ยวแม่จะเพิ่มลูกชิ้นให้นะ โอเคปะอ่า เดี๋ยวรอให้พ่อต้มก่อนนะ เดี๋ยวเราทำการต้มดูก่อนนะ
อันนี้มันมีอันหนึ่งอันนี้เป็นเหมือนลูกชิ้นมากเลยอ่ะ
ใช่ โอเค เดี๋ยวทำให้กินนะ อะไรนะพอส
แม่มันเท่าหน้าหนูไหม
โหเท่าหน้าพอสเลยใช่ไหม นี่เดี๋ยวเราต้มสามห่อเลยใช่ไหมพี่พอส
มันเป็นอันกลาง
อันกลางใช่ไหม
ใช่
อืม เดี๋ยวต้มสามห่อเลยนะ
หนูตัวกลางหนูก็เลยให้แม่สั่งอันกลางมา
อ๋อฮะ โอเค อ่า เดี๋ยวรอพ่อกำลังต้มนะ
อันนี้อันหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะต้มทั้งหมดสามซองนะ เพราะว่าซองนี้เดียวน้องพอสกับพอใจกินด้วยกัน นู่นพอใจพอสไปยืนข้างๆพ่อก็ได้ลูก มันไม่ไม่กระเด็น แต่ว่าอย่ามือไปโดนไฟ
แม่หมู
นี่เดี๋ยวดูนะ
แม่หมีแม่
แม่อยู่เฉยนิ่งๆก่อนพอใจ
หมี แม่แดง
นี่ นี่พ่อแก่ละ
แค่เนี้ย
ใช่ <laughs> แค่นี้เนี่ย
อ้ำอ้ำ
<laughs> อ่า
ไปเอาหัวฟองฟองมันจะเค็มอยากมาของแม่
ห้ามจับอะไรนะนี่ พอเริ่มใส่ละ นี่ ว้าว
จะครบแล้วเหลืออีกอันหนึ่ง
เอออันหนึ่ง ใส่แล้วสามห่อ ห่อนิดนึงนะ เราเลยต้องใช้สามห่อ พอเบาเบาแก๊สนะก็ได้ เบาแก๊สก่อน อย่าปิด <laughs> อ่า เดี๋ยวใส่เครื่องปรุงไปเลยก็ได้นะ
ลูกปัง
ใช่
อันนี้คืออะไรอ่ะอยากดูอ่ะ
นี่ ไม่อย่าเพิ่งดูนี่ไงเดี๋ยวเทให้ดู
นี่ไงเดี๋ยวเทดู
นี่
ผ
เอ
อ๋อ
๊
อ๋อ
ของของมัน
นี่ไงเห็นไหม
นี่ไงเห็นไหมตัวตัวอันปังเห็นปะ
ผง
เออ
ไปแล้ว
เป็นมาม่าเด็กสำหรับเด็กเลยนะ
ต่อไปคือ อะไร ต่อไปก็จะเป็นผงวันเดิม่
นี ดีดู
ชอบจะฟ้าก็เป็นหัว
คนหน่อย ให้ให้ให้ตุ๊กตาอันปังสุกด้วย นี่ โอ้โหน่ากินจังเลยอะมาม่าเด็กอะ ใช่ไหมพี่พอสน่ากินนะ
ตัวนี้มันจะพองเหรอ ตัวเนี้ย
ใช่พองหน่อยนึงอะ
อ๋อ
น่าจะงั้นอีกห่อหนึ่งอีกห่อหนึ่งอะอีกซองหนึ่ง
ไหนแล้วเนี่ย
อืมเขาจะอยากกินแล้วเหรอ
ใช่
อืมใส่ไปหน่อย นี
ผงอัน่ปังมันก็จะพอง ก็จะพองทุกลูกเหรอ
ใช่ นี่โอ้ยน่ากินน่ะ
อยากกินแล้ว อยากกินแล
เออ้
ว
เออโอเค แป๊บหนึ่ง
อยากกินแล้วเหี่ยวเหี่ยว
หิวหิวหิวข้าว
แล้ว ช่วยหัว
ได้อยู่เฉยๆลูกน่ะ
หิวแล้
สุกแล้ว
ว
โอเค หอม กลิ่นหอมจังเลยอ่ะ
อ้าจับมาไม่ที
อ่าพอใจไปนั่งรอที่โต๊ะไปเลยเดี๋ยวแม่ใส่ชามให้น่ากินเห็นไหมน้องๆนี่เดี๋ยวเราไปให้น้องๆกินกันนะคะ
เอาค่ะ
ต้องดมเลย
อ่ะพ่อลองชิมอ่ะพ่อลองชิม เป็นไง อร่อยไหม
เหมือนมาม่าเนี่ย อะไรนะ
นูดเดิลปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะที่มีเด็กเทน้ำร้อนอ่ะห่อสีแดงอ่ะ
ไวๆอ่ะเหรอ
อ่าไว
อ๋อ น่ากินนะเห็นปะน้องๆอ่ะเดี๋ยวเอาตะเกียบให้สองใจ อ่าเดี๋ยวเราเอาไปให้เด็กๆทานกันนะ อ่าลงมือทานกันได้เลยต้องเป่าด้วยนะ อ่าพ่อเป่าให้ลูกหน่อย นี่พี่พอดูดิเห็นนะเห็นมีอะไรไหม อุ้ยนี่เห็นปะเห็นเป็นรูปอันปังนะเห็นไหม
อันนี้ด้วยอ่ะเนี่ยด้
เห็นไหม นะเป่าเป่าเออ เดี๋ยวก่อนรอแป๊บนึงแป๊บนึง ดูดูดูพี่พอร์ชเป่า
อาการนอน แม่เกีย
เพิ่งเห็นใส่เสื้อผิดผิดด้านอ่ะดูดิ ถอดเสื้อออกเถอะ เป็นไงอร่อยไหมพอสไม่กิน ลองชิมไปยังไหน ไหนไหนไหนตักอันปัง
เป่าให้หน่อย ร้อน
พอละอันปังนี่มันเป็นยังไงพอลองหยิบชิมก่อนสิลูกลองคีบกินชิมกันนี้แม่อยากรู้ว่าเป็นไง เป็นเหมือนคล้ายๆลูกชิ้นไหม
หนูกินไปแล้วมันคล้ายๆลูกชิ้นมาก
อ๋อคล้ายๆลูกชิ้นเหรอลูกอร่อยไหม
กลมกลมอ่ะ
อ๋อมันเป็นกลมๆลูกชิ้นไม่จำเป็นต้องกลมอย่างเดียวนะเนี่ยเขามาดัดแปลงเป็นลูกชิ้นอะไรพี่พอด
ลูกชิ้นอ่ะ
อ
แล้วถ่ายืมันมีหลายรูปอีกนะ
ม เนาะ อ่าไหนพี่พอดลองชิม
มีพวก ทรานส์ฟอร์เมอร์อะไรอย่างเงี้ยแหละ
มีด้วยเหรอ
ใช่มีหมดเลยแหละมาม่า
อ๋อแล้วแม่จะไปหาที่ไหนอะลูกชิ้นทรานส์ฟอร์เมอร์
เอามันก็สั่งได้เหมือนอย่างนี้แหละ
อ๋อโอเคกินได้เลยลูก โอ้ดูนะ
อืมเจ้ามาม่าอร่อยมาก
อร่อยเหรออร่อยไหม
อร่อยอร่อยกว่ามาม่าทั่วไปอีก
อือหือ
แม่ มาม่ายาซอส
ไหนเนี่ยอันนี้แนนอุ้ยอันปังมีเลยหนูเนี่ยพอลองคลิปอันปัง
หนูกินไปแล้วอันหนึ่ง
อ๋ออร่อยไหม
อร่อย
อ่าอ่าน้องพอใจอ่ะ หยิบกินเลยพอใจอร่อยไหม
มอง คล้ายเขาแม่งอ่ะ มันคล้ายๆข้าวเหลืองอ่ะแม่
คล้ายๆอะไรนะ อืมเป็นไง
เบา
ฮะซูดเลย
อะอากาศ
เป่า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 
นี่อากาศมาม่าอาการด้วย
อือหือเป็นไงอือหือ สุดยอดอ่ะพอใจไหนนั่งชิมนี่ไหนกินให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ
ใส่ใจใจ
อือหื
ใช่ใช่ใช่
อ
ใช่
ดูดูพี่พอดเขากินตั้งใจกินมาก อือหือ ยอด เยี่ยมไหม เรื่องกินขอให้บอก
มาไปชอบแบบเรา
อื มโอเค
หมาม่าเหมือนกัน Hi-ho, the dairy-o, the child takes the nurse.
เสื้อนี่เขาใส่เองนะ
The nurse takes the cow. Hi-ho, the dairy-o, the nurse
อ่าโอเคเดี๋ยวให้น้องๆทาน มาม่าอันปังไปนะคะฝากกดติดตามช่องพี่พอดกับน้องพอใจด้วยนะคะ บ๊ายบาย
โอเคโอเค
โอ้โห
อ่าไม่